เปิดแผน Nick Khan สร้าง WWE ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เผย Vince McMahon แอบติดต่อคนหลังฉาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวไม่ว่าเป็นเรื่องราวการเปิดแผนนะในส่วนของ Nick Khan ที่เรียกว่าเตรียมที่จะมีการจัดการสร้าง WWE ครับให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมเข้าไปอีกนะโอ้โห มีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้รวมถึงเรื่องราวของ Vince McMahon ครับที่ล่าสุดดูเหมือนว่าพยายามจะติดต่อคนหลังฉาก WWE นะคือเราเคยมีคลิปก่อนหน้าใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้ดูเหมือนว่าเอ๊ะแกเหมือนจะพยายามทำอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดคุยวิเคราะห์กัน แล้วก็จะมีข่าวอย่าง Adam Copeland กำลังจะ retire ในอีกไม่นานจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันในคลิปนี้นะเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ เริ่มจากเรื่องราวของ Nick Khan ครับโอ้โหนะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายประเด็นนะครับที่หยิบมาพูดคุยกันซึ่งเขาเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์กับรายการที่ชื่อว่า World Congress of Sport นะครับนะซึ่ง ก็พูดคุยในหลากหลาย layer นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาหรือแผนพัฒนาในการสร้าง WWE ให้มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้นะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยไอ้เรื่องการพูดถึงแผนพัฒนาเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปก่อนหน้าเนาะน่าจะเป็นคลิปช่วงต้นปีมั้งประมาณนั้นน่ะเพราะว่า WWE เนี่ยกำลังไปได้สวยถูกไหมครับ แต่จริงผมว่าถ้าจากที่เคยวิเคราะห์มาแทบจะตลอดนะ Nick Khan เนี่ยจะได้รับคำชมเยอะที่สุดเพราะว่าถ้าในมุมธุรกิจเนี่ย WWE เนี่ยแทบไม่เคยแย่เลยนะในยุคเขานะไม่เคยแย่เลยนะเรียกว่าพยายามตีโจทย์ให้แตกตีกรอบให้แตก ถ้าสมมุติว่าเคยมีกรอบอะไรไว้เนี่ยบางทีบางอย่างเขาพยายามลองเพื่อหาช่องทางหาแง่มุมเพื่อที่จะสร้างเงินให้กับสมาคม มากขึ้นมากขึ้นนะ คือย้อนไปยุควินส์มันก็ยังมีกรอบของวินส์อยู่ถูกไหมแต่เขาก็แบบแอบแอบตีตีอันนั้นเปลี่ยนอันนั้นสลับอันนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็พอเห็นภาพมากขึ้นปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ถ้ามองในแง่ของธุรกิจของ WWE ก็ไปได้สวยมากๆเนาะนะครับนะขณะที่เรื่องของแผน ของ Nick Khan เนี่ยนะก็มีการพูดคุยถึงอย่างแรกคือการเปลี่ยนแปลงแท็กติกเกี่ยวกับการจัดศึกใหญ่ อย่าง WrestleMania นะครับ คือเปลี่ยนยังไงมาฟังกันสิ่งที่ Nick Khan ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า กับการที่ไปสนามกลางแจ้งเนี่ยช่วงเมษายนเนี่ย โดยเฉพาะทางด้านของ East Coast นะ เขาบอกว่าต้นเมษายนเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เห็นแบบนี้อีกนะ อาจจะไปจัด ช่วงเวลาอื่นถ้าจะจัด WrestleMania เนี่ยต้นเมษานะในสนามกลางแจ้ง อาจจะไม่มีอาจจะเป็นการเปลี่ยนวันก็ได้อาจจะเป็นการเปลี่ยนช่วงเวลา นะครับ นะหรือว่าสมมุติว่าการไปเจอแล้วไปจัดชนกับ เกมช่วงวันเสาร์อะไรเงี้ยFinal Four ช่วงวันเสาร์อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ทำอาจจะพยายามหลบหลีกเพื่อให้ เรียกว่าพอถึงจังหวะปั๊บเนี่ย นะคนเนี่ยจะต้องสนใจ WrestleMania มากที่สุดเหนือกว่าสิ่งอื่นๆเหนือกว่ากีฬาอื่น นี่คือสิ่งที่ Nick Khan อยากจะทำซึ่งถ้าพูดถึง WrestleMania เนี่ยนะครับ จิมมี่ไฟฟูเนี่ยรายงานว่าความเป็นไปได้ที่ WrestleMania จะเปลี่ยนช่วงเวลาไปจัด ในช่วงพฤษภาคมนั้นมี ในช่วงเวลาตรงนี้นะมีการพูดคุยเริ่มมีการเรียกว่า ถูกพูดถึงมากขึ้นในที่ประชุมก็แล้วกันนะสำหรับ WrestleMania 41 ขณะที่ Nick Khan ก็มีการพูดถึงว่าตอนนี้ถ้าถามถึงตัวเต็งเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าเป็นที่ลาสเวกัส นะครับที่เป็นเมืองที่ถูกพิจารณาให้จัด WrestleMania 41 ในปีหน้า เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าเป็นอย่างไร นะครับขณะที่ในเรื่องราวของ การจัดศึกใหญ่ต่างๆนะครับคือถ้าในช่วงหลังเนี่ยถ้าเราสังเกตผมเคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับแผนในการที่จะสร้าง WWE ให้เป็นระดับโลกถูกไหมนอกจากการนำเสนอในส่วนของภาพลักษณ์แล้วเนี่ยนะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำมันจริงๆ ภาพลักษณ์ WWE ก่อนหน้าพยายามบอกว่าเป็น global brand global brand ถูกไหมฮะหรือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลก แต่ว่าในภาพที่คนเห็นอาจจะยังไม่ชัดขนาดนั้นคือถ้าเป็นสมัยก่อนกับการจัดศึกใหญ่นอกประเทศเนี่ยก็ถือว่ามีน้อย มันมีน้อยมาก นะครับมีน้อยมากก็ยุคนิค ข่านนี่แหละที่มีการจัดศึกใหญ่นอกประเทศ มันก็เป็นหนึ่งในแผนงานของเขาที่มีการจัดส่วนตรงนี้มานะฮะ ซึ่งผมมามองว่าเป็นภาพดีก่อนหน้าเนี่ยเวลาจัดนอกประเทศมันจะเป็นศึกเล็ก live event ถามว่าคนเห็นกันแค่ไหนก็เห็นกันนิดๆหน่อยๆมันต่างจากภาพศึกใหญ่มันเหมือนกับว่ามันคือเนื้อเรื่องเสริมจะบอกเนื้อเรื่องเสริมว่าไม่เชิงเรียกว่าอะไรดีอะ เรียกว่าเรื่องที่คือทำแหละคนรู้ว่าทำแต่มันไม่ได้เป็นภาพชัดประจักษ์ขนาดนั้นไม่เหมือนณปัจจุบันถูกไหมคือปัจจุบันเนี่ยกับการอะไรขยาย WWE เป็น global brand เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเนาะ กับการจัดศึกใหญ่นอกประเทศเนี่ยอย่างปีนี้ใช่ไหมก็จะมีอะไร Backlash ที่ฝรั่งเศส Bash in Berlin ที่ เยอรมันนะครับหรือว่าศึกที่ซาอุก็ยังมีอยู่เรื่อยๆอะไรแบบนี้เพราะนั้นผมว่าตรงนี้มันชัดเจนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ Nick Khan บอกเอาไว้ก็ในWorld Congress of Sport เกี่ยวกับการจัดศึกใหญ่นอกประเทศนะ เขาบอกว่าโอเคแหละนะครับใน ศึกต่างๆเนี่ยเขาจะจัดให้อยู่นอกประเทศก็จริงแต่อย่างหนึ่งที่เขาเนี่ยยังยึดไว้ให้กับฝั่งอเมริกาก็คือการจัด Big 4 นะ Big 4 ก็คือศึก Royal Rumble WrestleMania SummerSlam แล้วก็ Survivor Series ตามแผนของ Nick Khan ตอนนี้เขาบอกว่าศึกเหล่านี้จะถูกจัด ในเพียงแค่ในสหรัฐอเมริกาและที่แคนาดาเท่านั้นนะครับก็จะล็อกเอาไว้นอกนั้นเนี่ยไปไหนได้หมด อย่างปีก่อนเคยมีอะไรล่ะแชมเบอร์ที่แคนาดาหรืออะไรเงี้ยหรือปีอย่างปีนี้ที่ออสเตรเลียถูกไหม ก็มีการจัดอะไรค่อนข้างที่จะ ชัดเจนพอสมควรนะ ตามนั้นซึ่งแน่นอนไอ้ผลลัพธ์ของการทำแบบนี้ของ Nick Khan เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าทำได้ดีและผลลัพธ์ก็ออกมาดีนะเพราะว่าอันนี้พอดีเรียกว่ามันเข้ากับอีกข่าวหนึ่งพอดีผมจะเชื่อมไปก็คือในส่วนของ Forbes เนี่ยได้มีการอัปเดต นะสรุปเรื่องของ มูลค่านะครับ นะมูลค่าต่างๆแล้วก็รายรับในช่วงปีที่ผ่านมาในช่วงปี 2023 แต่พอดีว่า Forbes เนี่ยมีการเขียนถึง2ค่ายก็คือทั้ง WWE แล้วก็ AEW ซึ่งถ้านับแค่มวยปล้ำมันก็ WWE สูงสุด AEW เบอร์ 2 นั่นแหละเหมือนเดิม นะแต่ว่าถ้านับกีฬาอื่นเหมือนว่าจะเป็นก็เบอร์ต้นๆนะครับผมเข้าใจไม่ผิดนะอ๋อไม่สิต้องบอกว่า ในส่วนของ Combat Sport กีฬาต่อสู้เนี่ยนะครับที่ Forbes เนี่ยจัดเนี่ยนะเบอร์ 1 รู้สึกจะเป็น UFC เบอร์ 2 เป็น WWE เบอร์ 3 เป็น AEW นะครับซึ่งเนี่ยในข่าวตรงนี้อันนี้ชัดเจนว่า ไอแผนการทำงาน Nick Khan ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมาออกดอกออกผล นะ คือ ตอนนี้ที่ผมชื่นชอบไม่สิต้องบอกว่า ช่วงก่อนหน้าที่เรา เรียกว่าเห็นชัดว่า WWE กำลังไปได้สวยคือก่อนหน้า product ไม่ดีตอนวินสุกไหม product ก็คือหน้าจอเนี่ยมวยปล้ำสนุกมั่งไม่สนุกมั่งส่วนมากไม่สนุกชอบทำอะไรเลอะเทอะเนี่ยช่วงก่อนที่วินจะไปเนี่ยนะครับแล้วก็ Nick Khan จะทำดีมาตลอดเรื่องของธุรกิจ แต่ตอนเนี้ยพอฝั่งมวยปล้ำฝั่ง product Vince McMahon ออกไปแล้วใช่ไหม Triple H กลับมาแล้วก็ทำได้ดีเนี่ย product ก็ดี นะเรื่องของการสร้างเงินก็ดีมูลค่าก็ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นไปอีก WWE ช่วงนี้เนี่ยฮอตมากๆถูกไหมแล้วก็ทำได้อย่างเรียกว่ายอดเยี่ยมคืออย่างในของ Forbes ได้มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าของสมาคมเนาะ WWE เนี่ยเขาสรุปออกมาอยู่ที่ 6.8 พันล้านดอลลาร์ นะครับเยอะมาก นะนี่คือมูลค่าของ WWE ในตอนนี้ขณะที่ในส่วนของรายรับที่มีการสรุปมานะครับ WWE เนี่ยฟาดรายรับไปถึง 1.33 พันล้านดอลลาร์ มูลค่า 6.8 นะแล้วก็รายรับปีที่แล้วปีเดียวนะ 1.33 พันล้าน นะครับขณะที่อันนี้แวะหน่อยของ AEW เนี่ยนะครับมูลค่าอยู่ที่ 2,000 ล้านก็ไม่น้อยมันเยอะเหมือนกันแต่รายได้อยู่ที่250 ล้านดอลลาร์ AEW เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการจัดสรรเงินบ้างเล็กๆน้อยๆนะเราเคยรายงานเรื่องนี้ไปแล้ว เพราะว่าเงินที่ได้มาเนี่ยมันเยอะขึ้นก็จริงแต่รายจ่ายก็เยอะขึ้นเหมือนกันในการขยายสมาคมให้มันเติบโตมากขึ้น นะครับตามนั้นแต่ตอนนี้ชัดเจนมากว่า WWE กับงานของ Nick Khan ก็ออกมายอดเยี่ยมอย่างที่เราได้เห็นกันกับการสร้างเงินจำนวนมากให้กับสมาคมแล้วก็คือฝั่งมวยปล้ำดีคือตอนแรกมวยปล้ำไม่ดีเนี่ยธุรกิจก็ยังดีนะแต่พอมวยปล้ำดีปั๊บมันดันให้ธุรกิจ ที่มันเป็นสายงานฝั่งในมือของ Nick Khan มันยิ่งโตขึ้นไปอีกมันเลยกลายเป็นภาพสวยสวยงามแบบนี้นะปัจจุบัน นะครับขณะที่ในส่วนของในฟอร์บมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยก็คือนักมวยปล้ำที่ draw มากที่สุด ใช้คำว่าดึงดูดแฟนมวยปล้ำดึงดูดเข้าไปมากที่สุดอะไรเงี้ยในปี 2023 Top Draw นะมีอยู่แค่ 3 อันดับนะฮะเขาบอกเบอร์ 1 ก็ยังเป็นโรมันเรนอยู่ นะครับเบอร์2เนี่ยเป็นโคดี้โรสและเบอร์ 3 ก็เป็นรีอา ริปลีย์นะก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะในช่วงปีที่ผ่านมาแหละริปลีย์นี่ก็หมามีนี่ก็โอ้โหแฟนๆชื่นชอบผมเคยไปเห็นเสื้อของริปลีย์ใน WWE Shop เนาะ โหคือแบบหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงทุกลายขายดีหมด หรืออย่างโคดี้เนี่ยเหมือนที่เราคุยกันว่าหนึ่งคือเขาก็ทำงานหนักปล้ำแทบจะตลอดเป็นฮีโร่เป็นพระเอกของคนดูจริงเวลาใครไปดู live event เขาจะพาไปถ่ายรูปแบบสมมุติว่าคุณนั่ง ringside เขาจะยืนถ่ายรูปให้แบบแทบทุกคนนะ service มากๆนะครับนะไม่ว่าเป็นเนี่ยภาพแบบเนี้ย ก็กลายเป็น3 top draw ของปีที่ผ่านมาคือโรมันก็ไม่ค่อยมา <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรแต่นั่นแหละโรมันก็คือโรมันเป็นอาวุธหลักที่ WWE ใช้เวลาจัดสนามใหญ่ใช่ไหมในช่วงปีที่ผ่านมา จากนี้ไม่รู้นะจะใช้โรมันในแบบไหนนะก็เดี๋ยวรอดูกัน นะครับ โอเคต่อมาครับอันนี้คือเรื่องราวที่ Vince McMahon พยายามที่จะติดต่อคนใน WWE นะอันนี้รายงานจาก CNBC นะครับซึ่งเอาจริงก่อนหน้าเราเพิ่งรายงานไปเกี่ยวกับว่า Vince McMahon เนี่ยน่าจะต้องขายหุ้นของเขาทั้งหมดนะครับเพื่อที่เป็นการตัดขาดจาก WWE ซึ่งเราก็น่าจะวิเคราะห์ไว้ในคลิปด้วยผมไม่แน่ใจนะแต่ผมรู้สึกว่า อย่างหนึ่งก็คือว่าคือฝั่งของ TKO เนี่ยจะปล่อยให้เรื่อง Vince McMahon ตามเป็นเงาติดตัวอย่างนี้ไม่ได้ เรื่องดราม่าวินซ์เนี่ยถูกไหมฮะ ปล่อยให้เป็นเงาตามติดตัวอย่างนี้ไม่ได้ นะครับมันก็จะต้อง ใช้คำว่า อะไรล่ะ ใช้คำว่าต้องเคลียร์เพื่อให้ภาพลักษณ์มันออกมาดี นะครับซึ่งตอนนี้มีรายงานว่าวินซ์เนี่ยพยายามติดต่อคนใน WWE แต่อาจจะไม่เชิงว่าเป็นคนในเพื่อจะกลับมารับตำแหน่ง <laughs> อาจจะแบบเหมือน feel แบบหาเพื่อนมาคุยมากกว่าอันนี้ของ CNBC รายงานเพราะว่าถ้าในมุมของฝั่งบริหารเนี่ยวินซ์เนี่ย เขาใช้คำว่าพยายาม move on เหมือนกัน เพราะว่าในรายงานบอกว่า Vince McMahon เนี่ยกับหลังฉาก WWE เนี่ยนะครับกับคนที่ทำงานแบบเป็นผู้บริหารระดับสูงอะไรเงี้ย เขาไม่ได้คุยเลย ไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องบริษัทเลยนะครับอย่างเช่น Triple H หรือแม้แต่ลูกสาวอย่าง Stephanie McMahon นะครับไม่คุยเกี่ยวกับเรื่องบริษัท แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าได้คุยหรือไม่ได้คุยแค่ไหนนะ อันนี้จาก CNBC เนาะ ขณะที่ เพื่อนเขาโดนัลด์ทรัมป์อันนี้คุยเป็นประจำ นะคุยเป็นประจำ แต่ก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันว่าคุยกันเรื่องอะไร นะครับ แล้วก็ขณะที่ทางฝั่งของคนที่ดูจะมีตำแหน่งหน่อยเนี่ยที่วินส์เนี่ยติดต่อก็คือ The Rock นะครับ อันนี้ในรายงานบอกว่า Vince McMahon เนี่ยพยายามติดต่อกับ The Rock และ John Cena นับตั้งแต่ที่เขาลงจากตำแหน่งของ TKO ถูกไหมคือ The Rock ปัจจุบันก็พูดตามตรงก็เป็นผู้ถือหุ้นของ TKO นะครับ นะซึ่ง แต่โอเคแหละ The Rock เองก็ไม่ได้เปิดปากพูดเรื่องนี้ขณะที่ John Cena ก็อาจจะพูด เรียกว่ามีแอบเรียกไงให้กำลังใจวินนิดหน่อยอะไรก็เลยโดนดราม่าไปช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยนะซึ่งหลักๆก็คือ วินก็ยังคุยกับ The Rock แล้วก็ยังคุยกับซีน่าอยู่บ้างพยายามติดต่ออยู่บ้างนะครับคือถ้ามองว่าถ้าใครจะ สมมติ วินจะกลับมาหรืออะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มันยากมากนะ เขาก็อาจจะเข้าทาง The Rock ก็เป็นไปได้แต่ถ้าพูดถึงตอนนี้ชั่วโมงนี้ปัจจุบันเขาควรจะขายหุ้นทุกอย่างแล้วก็ไปจัดการเคลียร์เรื่องของ คดีอะไรซะให้มันเรียบร้อยมากที่สุดควรจะเป็นอย่างนั้นนะ คือตอนนี้พูดตามตรง WWE กำลังไปได้สวยนะคือถ้าวินกลับมา มันก็คงเป็นภาพที่แย่นะ เหมือนเดิมเหมือนก่อนหน้าก็คงจะเซ็งอะผมว่า นะอ่ะต่อมานะครับเรื่องราวของ The Young Bucks นะครับข้ามไปฝั่ง AEW กันบ้าง นะครับ นะเขาบอกว่าแฟนๆเนี่ย ควรจะคาดหวังBig Surprise ใน Dynasty สุดสัปดาห์นี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะYoung Bucks เนี่ยบอกว่า แน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยคาดหวังให้เราโชว์ได้ยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าไม่มีใครเนี่ยทำศึกใหญ่ได้ดีเท่ากับ AEW นะ จงคาดหวังเซอร์ไพรส์ใหญ่ นะ ซึ่งไม่เหมือนกับ tag team อื่นๆในประวัติศาสตร์ นะที่โอเคแหละ พวกเขาเนี่ยก็สามารถ perform ได้ใน Big Title Match ในแมตช์ชิงแชมป์ใหญ่ๆแบบนี้ นะครับนะคาดหวังได้เลยว่าพวกเราเนี่ยจะสร้างแมตช์ tag team ที่เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้ง ในการชิงแชมป์ tag team ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะได้เป็นแชมป์ tag team สมัยที่3ถูกไหมแล้วก็จะสร้าง Historic Run ก็คือถือแชมป์แบบแข็งแกร่งหรือว่าเป็นที่ถูกจดจำอะไรแบบนี้ นะครับ และบอกเลยว่านี่จะเป็นหนึ่งใน run แชมป์ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาชีพการปล้ำของพวกเรา The Young Bucks นะครับตามนั้นนี้ไม่รู้ว่าแมทหรือนิกบอกนะแต่ว่าในรายงานของ Sport Illustrated เนี่ยบอกว่าเนี่ยสองคนนี้บอกว่าให้คาดหวัง Big Surprise ได้เลยก็เดี๋ยวก็รอติดตามนะครับ โอเคส่วนเรื่องถือแชมป์อะไรอย่างนี้ผมว่าเราต้องหวังแหละนะมันระดับแท็กทีมระดับ Young Bucks นะ อ่ะต่อมาเป็นเรื่องราวของ Adam Copeland นะครับหรือว่าเอดของเรานั่นเองนะได้มีการให้สัมภาษณ์กับ Mosley Sport เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเรื่องของการอยู่ในอาชีพการเป็นนักมวยปล้ำของเขาเนี่ยอาจจะเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วจากนี้เขาอาจจะ retire ในอีก1ปีครึ่ง สิ่งที่ Adam Copeland อธิบายเขาบอกว่าแน่นอนผมอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนเมื่อก่อนแต่ผมรู้สึกว่าจิตใจของผมเนี่ยดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมานะครับ นะคือผมต้องบอกว่าผมไม่อยากที่จะเป็นนักมวยปล้ำที่คอยวนเวียนไปเวียนมาจนตัวเองแก่แล้วเด็กเนี่ยแล้วพวกนักมวยปล้ำเด็กๆดาวรุ่งเนี่ยก็มามองว่าโอ้โหแบบเห็นเปิดดูปั๊บเนี่ยเฮ้ยวันนี้ต้องปล้ำกับอดัมเหรอวะเซ็งว่ะอะไรอย่างงี้ คืออดัมเนี่ยไม่อยากให้เป็นภาพแบบนั้น เขาไม่อยากเป็นผู้ชายคนนั้น นะอยากจะให้นักมวยปล้ำดาวรุ่งเนี่ยตื่นเต้นเวลาที่ปล้ำหรือขึ้นปล้ำบนเวทีสู้กับ Adam Copeland นะครับ ซึ่ง สำหรับตัวเขาเนี่ยบอกว่าบางทีเนี่ยอาจจะเหลือเวลาแค่อีก1ปีครึ่งเท่านั้น นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็รู้แหละคือหวังว่า เรียกไงหวังว่าจะยังโชว์ฟอร์มได้นะครับในช่วงจากนี้จนถึงตอนจบ ก็เป็นการเริ่ม hint ถึงเรื่องที่เขาจะเลิกจากการปล้ำ สำหรับ Adam Copeland เนาะ นะครับแล้วก็ปิดกันที่ข่าวสุดท้ายอันนี้เป็นข่าวฝั่งอินดี้บ้าง ก็คือในส่วนของ Matt Cardona นะพี่แมท นะครับโอ้โหกำลังจะไปได้สวยหลายรอบแล้วสุดท้ายมาเจออาการบาดเจ็บอีกแล้วครับ อันนี้รายงานจากชอลลอตแซฟจากไฟฟูนะเปิดเผยว่า Matt Cardona เนี่ยได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหน้าอกฉีกขาด torn pec ก็คือที่ กล้ามเนื้อหน้าอกแบบที่โคดี้เป็นอ่ะ แล้ว Matt Cardona เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการผ่าตัดด้วยนะครับ นะทั้งนี้เนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรอาจจะเกิดจากการไปเวทหรือเปิดขึ้นตอนไหนอะไรเงี้ยยังไม่มีบทสรุปมีการพูดถึงตรงนี้แต่เป็นว่าตอนนี้บาดเจ็บและต้องไปมีการผ่าตัดกล้ามเนื้อหน้าอก นะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันเกี่ยวกับอนาคตของ Matt Cardona ด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ